さんにんが
延長あるんですか？
ドローですね。延長がないんですよね。ということで、タイトルシェア、ボアカオバンチャメイクへの挑戦は結果ドローです。引き分けに終わっています。いや、魔裟斗さん、
はい、
引き分けに終わりましたけれども、ただ
そうですね。
ね、
まあでも、まあもうよんじゅういっさい
はい
の Buakaw ですからね。
え
まあこう Anpo がこうライジンの舞台で
ーはい。
こう。
สวัสดีครับช่อง Cyber Comments ทำการแปลภาษาจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งความเห็นที่ดีและไม่ดีมาให้ได้รับฟังกัน โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปหาอ่านเองนะครับ ส่วนในวันนี้เอดมินจะมาแปลความเห็นของแฟนมวยญี่ปุ่นมาให้ได้ฟังกัน หลังจากที่บัวขาวฮีโร่ชาวไทยวัย สี่สิบ ปี อดีตแชมป์ K-1 สองสมัย ทั้งปี สองพันสี่ และปี สองพันหก สามารถมีผลเสมอกับริวกิยะอันโปะ นักมวยคิกบ็อกซิ่งวัย ยี่สิบเจ็ด ปี อดีตแชมป์ K-1 รุ่นฟลายเวทซึ่งทั้งคู่มีคิวชกกันในรายการไรเส้นที่ประเทศญี่ปุ่น รุ่นน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม ซึ่งตามความเห็นแอดมิน อันโปน่าจะชนะบัวขาวในยกแรก แต่ในยกที่ สอง และ สาม แอดขอยกให้บัวขาวนะครับ โดยก่อนเกมก็ถือว่าแมตช์นี้ได้รับความสนใจจากแฟนมวยญี่ปุ่น และชาวต่างชาติเป็นอย่างมากนะครับ มีคนชมโปสเตอร์ไฟต์นี้ในทวิตเตอร์เกิน สี่ ล้านครั้ง เป็นที่สนใจในหมู่แฟนมวยญี่ปุ่น เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่บัวขาวกลับมาชกที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งในรอบ สิบ ปี ซึ่งอันโปเองก่อนที่เขาจะมาชกกับบัวขาว เขาก็ได้เล่าความในใจในทวิตเตอร์ว่า บัวขาวเป็นไอดอลของเขาตั้งแต่สมัยประถม จนเขาถึงขั้นบินมาไทย เพื่อจะไปถ่ายรูปกับบัวขาว แต่ด้วยบุคลิกเจ้าตัวเป็นคนกวนๆ เวลาจะชกกับใครก็มีการไปรับคู่ต่อสู้บ้างอะไรบ้าง ซึ่งก่อนเกมเจ้าตัวก็ออกมาพูดประมาณว่า จะน็อกบัวขาวให้ได้ และเขาจะก้าวข้ามไอดอลของตัวเองอย่างบัวขาวได้แน่นอน จากนั้นจะไปชกกับฮิราโมโตะนักมวยที่มีปากมีเสียงกันในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ ซึ่งจากการที่เขาปากดี คอมเมนต์ก็เลยแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มนะครับ แฟนมวยรุ่นเก่าก็ไม่พอใจว่าทำไมถึงมาชกกับบัวขาวที่อายุเยอะแล้ว ควรจะไปชกกับนักมวยในรุ่นเดียวกันหรืออายุเท่ากันดีกว่า และยิ่งพอคนญี่ปุ่นได้เห็นผลเสมอ อันโปะก็เลยโดนแซะจากแฟนมวยญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ เราลองไปฟังคอมเมนต์คนญี่ปุ่นกันก่อนเลยว่า พวกเขาจะคิดเห็นยังไงกับแมตช์นี้ ไปฟังกันเลยครับ โดยคอมเมนต์คนญี่ปุ่นคนแรกเขาก็มาบอกว่า ขอแสดงความเคารพบัวขาวที่เขายังสามารถชกในระดับนี้ในวัย สี่สิบ ปี ถ้าบัวขาวอยู่ในช่วงพีค อันโปะคงจะโดนน็อกในยกแรกแบบไม่ต้องสงสัย คุณจะเห็นได้ว่าระดับชั้นของนักมวยสมัย K-1 Max นั้นมันสูงขนาดไหนในตอนนั้น มีแค่มาซาโตะ ซาโตะและโคบายาชิที่สามารถยืนหยัดสู้สัตว์ประหลาดแบบนี้ได้ พวกเขาต่างเป็นนักมวยที่ยอดเยี่ยม อันโปะ คุณควรมีความอ่อนน้อมถ่อมตัว และลดความปากพล่อยของคุณลงซะ คอมเมนต์ถัดมา นี่แหละคือจุดจบที่อนาถของนักมวยที่ปากขยะ มันดูเหมือนว่าอันโปจะไม่ได้ออกหมัดที่ได้ผลอะไรเลยตลอดทั้งเกมนี้ และผมก็คิดว่าเป็นบัวขาวต่างหากที่สมควรจะชนะ และตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่านักมวยญี่ปุ่นในปัจจุบันนี้มักจะปากดีก่อนเกมเสมอ แต่กลับไม่มีฝีมือมากพอเหมือนปากตัวเองมาสนับสนุนผลลัพธ์ที่ตามมา และในท้ายที่สุดมันก็จบลงและทำให้ดูเหมือนเขาเป็นเพียงแค่ตัวตลก บัวขาวอาจจะเสียเหลี่ยมไปบ้าง แต่ผมก็ยังคิดว่าเขายังคงมีไหวพริบและสายตาที่ยังคมกริบ มันยังทำให้ผมนึกถึงความอันตรายของนักมวย K-1 Max อีกด้วย คอมเมนต์ถัดมา ผมไม่ได้เคืองอะไรกับอันโปนัก แต่นี่มันคือความพ่ายแพ้จริงๆ ถ้านี่เป็นสมัยบัวขาวยังรุ่งรุ่ง อันโปนั้นไม่มีทางเลยที่จะยืนสู้กับบัวขาวได้ และเขาจะแพ้อย่างแน่นอน ยังไงก็ตาม เขาได้มาเจอคู่ชกในวัย สี่สิบ ปี ซึ่งผ่านจุดสูงสุดของอาชีพนักมวยไปแล้ว แต่อันโปก็ดันหมดแรงก่อนที่จะจบยกด้วยซ้ำ ผลลัพธ์ที่ทำได้แค่เสมอในเกมนี้ มันดูน่าเวทนา คอมเมนต์ต่อมา ถ้าหากว่าคุณเป็นแฟนมวย K-1 คุณจะรู้ได้ทันทีว่าความเร็วและปฏิกิริยาของบัวขาวนั้นลดลงไปมาก เทียบกับสมัยก่อน แต่ถึงแบบนั้นในอีกมุมหนึ่ง มันก็แสดงให้เห็นว่านักมวย K-1 ช่วงยุคทองนั้นอยู่ในระดับที่สูงขนาดไหน และการปรากฏตัวของอันโปในไฟต์นี้ก็กลับถูกบัวขาวกลบไปหมด คอมเมนต์ต่อมา เขาก็มาพูดถึงอดีตคู่ปรับบัวขาว ที่ชื่อมาซาโตะ อดีตแชมป์ K-1 Max ยุคเดียวกับบัวขาว ที่เกมนี้เจ้าตัวทำหน้าที่เป็นคนพากย์มวยคู่ของบัวขาวด้วยนะครับ โดยเขาบอกว่า ในยุค K-1 Max มีนักมวยที่เป็นดาวรุ่งช่วงอายุ ยี่สิบ ปี ทั้งบัวขาว ซาเวอร์ คิเชนโก และนักมวยอื่นๆ ที่อยู่ในระดับสูงอีก ทำให้ตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นและประทับใจในความสามารถของมาซาโตะขึ้นมา ที่เขาสามารถสู้กับบัวขาวและพวกนักมวยระดับท็อปๆได้ ผมคิดว่าสมัยนั้นนักมวยที่แข็งแกร่งต้องมาห้ำหั่นกัน มันทำให้รู้สึกตื่นเต้นและดูสนุกมากกว่าในเวลานั้น คอมเมนต์ต่อมา ผมได้ดูบางส่วนตอนเปิดให้ชมได้ฟรี แต่ผมประทับใจฟอร์มบัวขาวมาก อันโปพยายามข่มบัวขาวด้วยความเร็ว แต่บัวขาวกลับสงบนิ่งและใจเย็นตลอดทั้งยก เขารอให้อันโปใช้หมัดชุดเสร็จจึงค่อยสวนอันโปกลับ โดยใช้ความแม่นยำในการเคาน์เตอร์กลับ คอมเมนต์ถัดมา อันโปคือนักมวย New Generation ของมวย K-1 และผมคิดว่าแฟนมวยหลายๆ คนตั้งตารออะไรบางอย่างจากเขาที่จะได้โชว์ออกมาให้เห็น กับการได้มาสู้กับนักมวย K-1 ยุคเก่าอย่างบัวขาว แต่ผลลัพธ์มันดันกลับทำให้ผมคิดและตระหนักได้ว่าความแข็งแกร่งของนักมวย K-1 ยุคเก่านั้น พวกเขาอยู่สูงขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมา เขาก็มาพูดไว้แรงเลยว่า มันไม่บ้าไปหน่อยหรอ ที่บัวขาวอายุมากขนาดนั้นดันเกือบเอาชนะอดีตแชมป์ K-1 อย่างอันโปได้ นี่มันแสดงให้เห็นแล้วว่านักมวยญี่ปุ่นในตอนนี้มีระดับที่ต่ำขนาดไหน คอมเมนต์ถัดมา ลูกเตะของนักมวยไทยนั้นมีเทคนิคการเตะที่ดีจริงๆ ผมอยากเห็นบัวขาวชกอีกครั้งจัง จากคอมเมนต์นี้ก็คงแล้วแต่บัวขาวนะครับ ว่าเจ้าตัวจะชกต่อไปอีกนานแค่ไหน แต่บัวขาวมีฟอร์มที่ดีขนาดนี้ไม่แน่รายการญี่ปุ่นก็อาจจะเชิญบัวขาวไปชกที่ญี่ปุ่นอีกก็ได้นะครับ แต่แอดก็หวังว่าบัวขาวจะได้ชกในรุ่นที่เหมาะสมกับเจ้าตัวมากกว่านี้ คอมเมนต์คนต่อมา เขาก็มาวิเคราะห์ถึงบัวขาวได้น่าสนใจว่า ช่วงยกแรกบัวขาวโดนต่อยอย่างหนักจากอันโปะ และในช่วงนั้นเขาพยายามจับจังหวะ timing การออกหมัดของอันโปะ และจากนั้นเมื่อเขาอ่านออก ในยกที่สองบัวขาวเลยเดินกดดันอันโปะอย่างต่อเนื่อง ด้วยประสบการณ์ที่มากของเขาเลยทำให้สามารถปรับตัวเข้ากับคู่ต่อสู้ได้ทุกรูปแบบ ความสามารถที่สูงในฐานะแชมเปี้ยนมันได้เฉิดฉายออกมาจริงๆ คอมเมนต์ถัดมา ริวกิยะอันโปะนั้นไม่ได้อ่อนเลย บัวขาวต่างหากที่แข็งแกร่ง ผมได้แต่คิดว่าหรือว่าช่วงพีคของนักมวย K-1 ทั้งสองยุคนั้น ความสามารถของพวกเขานั้นมันไม่เท่ากัน คอมเมนต์ต่อมา อันโปมีร่างกายที่อ่อนแอหรือเปล่า เขาดูเหนื่อยมากและเอาแต่ถอยในไฟต์นี้ บัวขาวแม้จะมีสปีดที่ช้าลง แต่ความกระหายในชัยชนะและการเดินกดดันคู่ต่อสู้ยังคงมีอยู่เสมอ ผมรู้สึกได้ว่าเป็นบัวขาวต่างหากที่มีพลังในการชกในไฟต์นี้มากกว่าอันโปซะอีก คอมเมนต์ถัดมา เขาก็มาพูดไว้ยาวเลยว่า โดยส่วนตัวผมดีใจที่ได้เห็นบัวขาวกลับมาชกบนสังเวียน แต่การเคลื่อนไหวของเขานั้นดูแตกต่างอย่างชัดเจน จากเมื่อช่วงหนุ่มๆ ยังไงก็ตาม เขายังคงมีพละกำลังที่เหนือกว่าอันโปะและสามารถเดินกดดันได้อย่างน่าทึ่ง ส่วนอันโปะเหมือนว่าเขาจะดีแต่ปากมากกว่านะ และไม่อยู่ในคลาสเดียวกันกับนักมวยคิกบ็อกซิ่งระดับโลกเลย เมื่อเข้าใกล้ระยะประชิด เทคนิคและการเคลื่อนที่ของเขาก็ถูกเผยออกมาและถูกจับทางได้อย่างชัดเจน นอกจากนั้น เขาเองก็ไม่ได้มีลูกเตะที่มีประสิทธิภาพอะไร ดูแล้วเหมือนเขาจะไปโฟกัสในเรื่องการพยายามโจมตีใส่คู่ต่อสู้อย่างเดียว แต่แรงของเขากลับมีน้อยมาก นอกจากที่มีสภาพร่างกายที่ดูแข็งแกร่ง เขากลับไม่ใช้มันให้เป็นประโยชน์ และถึงแม้เขาจะเปลี่ยนไปชกกติกา เอ็ม เอ็ม เอ ต่อจากนี้ ผมคงได้แต่คิดว่าเขาคงจะถูกต้อนจนมุมและถูกล็อก submission จากการที่มีแรงที่น้อยเกินไป ผมสงสัยว่าเขาเป็นนักมวยที่ดีพอที่จะแข่งในรายการไรเส้นต่อไปไหม คอมเมนต์ถัดมา ในยกที่สองผมรู้สึกว่าบัวขาวเริ่มอ่านทางการเคลื่อนไหวของอันโปได้ และอันโปก็ดูช้าลงไป ไม่แน่ใจว่ามันมาจากการฟิตซ้อมไม่ดีหรือเปล่า ไฟต์นี้มันทำให้ผมมีความรู้สึกที่ผสมปนกัน ระหว่างทึ่งกับนักมวยที่มาจากยุคก่อน และได้เรียนรู้ว่า K-1 ยุคปัจจุบันนั้นไม่สามารถสู้กับ K-1 ยุคก่อนได้เลย มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ โดยเขามาบอกว่า นี่เป็นแมตช์ที่แตกต่างอย่างชัดเจน ระหว่างคนที่มีประสบการณ์โชกโชนอย่างบัวขาว ที่เขาไปต่อยกับนักมวยระดับสูงมาแล้วทั่วโลก กับอันโปะที่เอาแต่ชกอยู่ในประเทศญี่ปุ่น กับคนญี่ปุ่นเท่านั้น ถ้าบัวขาวยังอยู่ในช่วงวัยรุ่น เขาจะโดนน็อกตั้งแต่ยกแรกอย่างแน่นอน ครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นของแฟนมวยญี่ปุ่น ที่เขาแสดงความคิดเห็นถึงแมตช์ของบัวขาว ที่เจ้าตัวสามารถเสมอกับริวกิยะอันโปะนักมวยหนุ่มวัยเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับแมตช์นี้ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็มาแปลให้ฟังเท่านี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์และฝากกดติดตามช่อง Cyber Comment ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ